ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ น้องคอปเตอร์นะคะ บอกเลขเป็นโตนะคะ บอกเลข6โตนะคะ แล้วก็ จิ้มทะเบียนรถนะคะ เป็นเลข2โตนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไปก่อน งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามเด้อพี่น้อง ได้ยินแต่ น้าจอยน้องจอยว่า อาเพี้ยนถูกบ่คะ
แม่น
เพิ่นบอกเพิ่นสิ
อันบ่ได้บอกบ่ได้ชี้ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าผู้ชายผู้บ้าน มาละแม่อันขึ้นมาแม่ อัน นัดเพิ่นมาวันที่12แล้วเป็นหยังคือบ่อยู่ตามนัด
อื
ก็เลยว่าเอาฮอดวันที่ 12แล้วว่าวันที่11มื้อนี้ก็เลยวาจั่งซี้
ม อืม
อัน
ออก
บัดนี้
21เลย
พระผู้นั้นเพิ่นเลยว่าเอาหลานซ้อยซ้ายน้อยนั่นนั่งตักเหยียดขาไปทางตะเวนออก
จ้า
อันย่ากับหลานนั่นเหยียดขาออก
อื
เอาไปทางตะเวนออก
ม
อัน วันที่12ก็เลยซื้อ412 ก็ซื้อ2112
อื ม ก็เลยถือข้างล่างเลย
แม่นก็เลยถือ
งวดนี้เพิ่นตบทะเบียนว่าเป็นงวดแรกของปี68
ว่าตบกับกระตบอยู่แต่ว่า มื้อแรกๆมื้อต่องวดนั่น มื้อสิไปวัดเนาะ
จ้า
ยามมื้อเช้าพ่อสิไปวัดเพิ่นสิพาไปทำบุญ อันไปกลับมา ไปกลับมาแล้วก็เลยมาสี่เลข2กับเลข7ก้อยก้อยก้อย ก้อยยัง นี่ก้อยก้อยก้อย
เลขรถ
เลขรถนั่น2757แต่ว่าเขาสี่แต่2กับ7
เลขรถเป็น 2757 2757เขาสี่จะ 27
57 เขาสี่แต่2 2กับ7
เขาก็ต้องตัดเป็นสองคู่คือเก่าเนาะ ตัดเป็น27กับ57อืม แต่ว่าเพิ่นสี่แต่27
แม่น
มือจิ้มไว้คือ
มือจิ้มไว้คือเก่า
เคยเฮ็ด ก็เลยเน้น27
ก็เลยว่า
เลขรถนี่รถหกล้อ
มือ รถมอไซค์อานั่นล่ะ
อ๋อมอไซค์
ว่ามื้อนั้นจังสิเสี่ยงเบิ่งว่าสิถามเบิ่งว่าสิมันสิออกบ่
จ้า
เจ็เขาสิเบิ่งอีก
เราเคยเขียนให้เพิ่นไปเขียนเป็นคู่เป็นคู่เลยเพิ่นจิ้มบ่เพิ่นจิ้มไปว่าจิ้มตัวใดว่าสิออกตัวใด
จิ้มแล้วมันออกลาวแหม
เพิ่นจิ้มตัวใด
27ลาวเที่ยง
เขียน
2772ออกหมดมื้อนั่น
เขียนให้จิ้มเพิ่นก็จิ้มแต่27คือเก่าอืม
แม่น บัดนี้มื้อไปวัด บางมื้อใดมื้อวันพุธวันพฤหัสนี่ถือเลขพ่อถือเลขอัน89นี่ล่ะก็เลยไป นี่เลขเขา ขี่รถเข้าไปวัดเขาบอกอาว่าจีจีเก้าเก้าเก้าเกะ มันออก6676หรือ667ฮะ
อืม
มันกลับหัวตีลังกามือบอกนั่นออกเก้าเก้าไหม เขียนให้เบิดทุกคู่นี่
449มาแต่ไส
เพิ่นเว้าก่อนสิขี่รถมอไซค์เข้าไปพักกระตูโค้ง
จ้า
จี้จี้เก้าเก้าเก้าเจ๊
อ๋อเพิ่นเว้าเป็นหาโตเลยบ่หกโต
หกตัว
อ๋อสรุปว่างวดนี้เพิ่นบอกเลขหกโต
หกตัว
เดี๋ยวเด้อหนูเขียนก่อน449แล้วก็997
997
แล้วก็997พี่น้องหาได้บ่เลขหกโต
ไปหาแล้วบ่เห็น
ได้บ่อาไปหาได้บ่
บ่มี ไปหาแล้วบ่มี
บอกอันนี้บอก
อันนี้เขาเว้าเองเลยเขาบอกเองเลย
น้อง บอกหกโต แต่ว่า จี้ทะเบียนรถนี่ก็เลขทะเบียนรถมีสี่โต
แม่น
บอกเลขเป็นโตเนาะ บอกเลขเป็นโตอันนี้จิ้มทะเบียนรถ
จิ้มมันมือนั่น จิ้ม27นั่น ออกหมดมือออก27แล้วก็ออก72ลบกันอยู่เบิดมือแต่ลาวเช้า
แล้วเลขหกโตที่เพิ่นบอก449 997นี่มักคู่หน้าหรือคู่หลัง
มักพี่แล้วคู่หลังพี่แล้ว
มัก997
แม่น
คันตัดก็สิตัด997กับ449อ๋อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมักคู่หลัง
นี่ล่ะก็เขียนไว้ก็ตัดเขียนเอาจั่งซี้ล่ะนี่4997 4499ก็เลยเขียนไว้เขียนให้เบิ่ง
คันมันเลขสองตัวมันก็97กับ
แม่น
49ก็มีส่ำนี้เลยเนาะ
แม่น ที่เขาบอกมื้อนั้นกัน พอดีพาไปซื้อรถไฟฟ้ามานั่นมันออกเก้าเก้ายามมื้อแลง ออกลาว
ออกลาวแต่ว่าเลขน้องคอปเตอร์นั่น บางครั้งออกลาวแล้วมันก็ออกไทยได้
แม่น
เลขเขามันออกหลายรอบเด้อพี่น้องพิจารณานะคะเพิ่นจิ้มทะเบียนรถเป็น2757นะคะแล้วเพิ่นจิ้มอยู่เตียงตรงที่27นะคะสำหรับเพิ่นบอกเป็นโตบอกเลข6โต449 997นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหาได้บ่ค่ะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะ แนวทางของน้องคอปเตอร์บางครั้งก็ไปเพื่อนบ้านบางครั้งก็มารัฐบาลไทยนะคะ ออกแล้วก็ออกได้อีกนะคะ เลขเพิ่นจิ้มทะเบียนรถกับเพิ่นบอกเป็นตัวอามักอันใดหลายก็มู
มักอันจิ้ม
อ๋อมักอันจิ้มมัก 27แม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าเป็นตัวนี่ แม่นมัก27
ทั้งหมดนี่เพิ่นมัก27เด้อพี่น้องตัวที่นนทิยาวงไว้นะคะ ส่วนมากเพิ่นจิ้มตัวใดมันสิออกตัวนั้นเนาะ
แม่นส่วนมากนี่ถ้าจิ้มนั่น
ทะเบียนรถ 2757 เพิ่นก็จิ้ม27นะคะเอามือจิ้ม27นิ้วหนึ่งจิ้ม2นิ้วหนึ่งจิ้มเลข7ที่เคยเฮ็ด
แม่นแม่นมือจับจิ้ม
แต่ว่าบอกเป็นโตบอกเป็นโตบอกตั้ง6โต
ก้อยก้อยก้อย บอกหกตัว
449997นะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเป็นรางวัลที่2ที่3เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ มันออกได้หลายรางวัลเนาะ หาได้บ่เนาะเลขตั้ง6ตัว ผู้ยาเพิ่นยังไปหาบ่ได้เลย FC สิหาได้บ่เนาะ
ไปหาแล้วหาบ่ได้
เขาไปในแอปเป๋าตังไป
บ่มี
เบิ่งแล้วบ่มี
บ่มีเจ็ดเก้านี่บ่มีซะเลยโอ้เก้าเจ็ดนี่
งวดนี้มันเป็นอัน
มันเป็นเลยจังบ่มี
มันเป็นปีใหม่แหมลอตเตอรี่ขายดีก็ดอหายากอยู่เด้นี่
พ่อใหญ่นั่นก็มาสองรอบแล้วก็หาบ่ได้อยู่นี่
อาจารย์ น้องคอปเตอร์ให้ FC โชคดีนำเด้อลูกเด้อปี
หวยออกตัวใด นี่นั่นล่ะ ก้อยก้อยก้อยจังใดบอกเพิ่นกันบอก
ก้อยก้อยก้อย
FC เพิ่นได้ล่ะนี่มันสิออกบ
งวดแรกของปี 68ให้ FC โชคดีนำเด้อลูกเด้อ
่ ไสมีบ่นั่น โอ้ เบิ่งแหน่
มันสิมาเบิ่งอันในนี้เด้
นี่แหม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนำ FC เพิ่นเพิ่นสิถือบ่เอาจิ้มให้เพิ่นได้นี่แหม่
อ่ะจิ้ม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 
โอ้ย
บ่จิ้มบ่จิ้ม
ตาบ่เบิ่งไป
<laughs> ก้อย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 
จิ้มก่อนแม่ลูก จิ้มก่อนยาจังสิเบิ่ง ไปจิ้มเลขก่อนตัวใดมันสิออกใส่ปีใหม่นี่แหม่ใส่ปีใหม่นี่แหม่
บ่เป็นบ่ เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ะจิ้มจิ้มจิ้มออกตัวใด แม่จิ้ม2 7พี่น้อง
<laughs>
ไปเลยมันไปเลย มันสิมาเขียน
พอแล้วพอแล้วบ่เล่นลูกบ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น
สรุปว่าเพิ่นจิ้ม2 7เด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
บ่เล่น บ่เล่นบ่เล่น ถือบ่ เนี่ยบักหลาสิถือบ่
ทะเบียนรถซี่โตเพิ่นเอามือจิ้มนิ้วหนึ่งจิ้มเลข2นิ้วหนึ่งจิ้มเลข7ว่างหันมันก็
ถือบ่
พี่น้องพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
ให้ FC ส่งมากันแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ จิ้มเลข2 7 นะคะ
มันหมานครับ ก้อยก้อยก้อย
ให้รวยยกซ่องเด้
รวยบ่
ออาจารย์
รวยไหม ก้อยก้อยก้อยโอเคไหมโอเคไหมเว้าดีๆเบิ่งเบิ่ง
ไม่ความวางได้อ่ะก่อยก่อยก่อยเนี่ยอ่ะอายุกับร้านมากๆนี่
ฮะ
หมายความวางได้ก่อยก่อยนี่
เขาเว้าจังซี่เลี้ยงเทียกับเขาได้ ถ้าเขาหือก็คือหือเลย
อ๋อคันว่าก่อยก่อยนี่เขาในนี่เลยบ่รู้ตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องเขา
แม่นแต่เขาสิจิ้มแม่นก้อยก้อยก้อย เมื่อนั้นเขาก็เขียนให้แล้วเขาก็หยิบสมุดไปให้
จ้า
ก้อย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  ถือว่าเก้เก้
คันเพิ่นว่าหือนี่แล้วเลยบ่เข้า
ถ้าหือแล้วก็คือบ่เบิ่งเลย
แต่งวดนี้บ่มีคำว่าหือมีแต่ก่อยก่อยเอาพี่น้อง
บ่ทันได้หือจักเที่ย
เพิ่นเน้น2 7เด้อ ให้ FC ส่งหมานกันแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ ตัวเน้นสุดๆก็คือ2 เกตนะคะ ทะเบียนรถทะเบียนรถ บอก6ตัวนี้มันหายากที่เรียกประเทศไทย
<laughs>
เด็กหน่อยยังคือเว้าได้นะ449997
ผู้ใดก็เงืดเขาจะโอ้
เมื่อนั้นมันออกเล่าละ99
แม่นอัน989ข้างล่าง99
แม่น ข้างล่าง99ข้างบนออก
เห็นก็จะว่า โอ้
89
ยเลขมันผิดแต้มเดียวนึงว่าซั่น
เพิ่นบอกว่าเสียดาย
44989 เลขห้าตัวโอ้ผิดแต้มเดียวเสียดายคักหลายว่าซั่น
ตัดแล้วจักป้าแล้วอ้อย
ตัดอยู่ป่านี่แหละก็บัดนี้ก็เอาหมูไปเสียหญ้าอ้อย เอาไปเสียหญ้าอ้อยก็บ่ทันแล้วดอก ก็เลยพักกับพาหลานอยู่เรือน
หยุดปีใหม่อ้าวให้ FC โชคดีนำเด้อขอบคุณหลายๆนะคะ
แต่วันที่ 20พุ่น
ที่ให้แนวทางนะคะ
มันหมานเด้อใจปีใหม่
ให้โชคดีถึงรางวัลใหญ่นะคะ เอาเหรียญไปใส่
อยู่ทงปลูกข้าวโพด